สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักและชื่นชอบนะครับ นกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ เนาะนะครับ คลิปนี้บ่าวเกศขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับ เป็นนกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนกลูกผสมเสียงใหญ่หนึ่งกุกคารมนะครับผมนะครับ พวกนกสายมาเลสายต่อดินนะครับผมนะครับ มีปอกขานะครับ อาจารย์ท่านไหนมีพรสวรรค์หรือว่าต้องการหรือว่าที่มองหานะครับ จะไปฝึก หรือว่าไว้แต่คันให้ฟังก็ได้นะครับผมนะครับ มีชาญมีนะครับ มีแนวทางที่เฮ็ดนกต่อดินนะครับ ผมคารมเยอะนะครับผมนกหนึ่งกุกนะครับ นก6-7 เดือนกำลังทายขนนะครับ จะเป็นนกไงนะครับผมนะครับ แข้งขากับไงปกตินะครับ ผมคิดว่าเป็นนกขู่อยู่ครับผม นะครับ ขาไงดีนะครับ ตัวที่สองครับ ผมเป็นนกคู่อ่างนะครับ คู่อ่างหนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับคารมนะครับผมหนุนอ่างนะครับคู่อ่างหนุนอ่างนะครับผม นะครับ เสียงเล็กหองนะครับ คารมจวดนะครับผม นะครับ นกพึ่งจะเอามานะครับ ผมเอามา13แดงนะครับผม อาจารย์ท่านไหนสนใจก็สอบถามผมได้นะครับ ราคาบ่แรงนะครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่ออาชีพนะครับ เป็นนกหลิวตันนะครับผมนะครับ เฉลย100บวกนะครับหลิวตันคารมนะครับผมนะครับ ตำหนิก็จะมีก้อยนะครับ เล็บก้อยขาดเล็บนะครับ แล้วก็เล็บฟัง ก้อยฟังเดียวกันก็ขาดนะครับ ขาด2เล็บนะครับผมนะครับตำหนินะครับ นกพึ่งท้ายขนเต็มนะครับผม นี่ครับเอาขอพระเนียดที่หนึ่งครับผมไปลองเบิ่งกับนกปลา กับมะไก่อยู่ครับได้เปิดคารมอยู่นะครับผมนะครับหลิวตัน 100% นะครับ อายุโกง3 ปีนะครับ จะเข้า4 ปีนะครับ นิ่งๆนะครับผมนะครับกำลังพอดีต่อนะครับ ราคาหลิวตันนี่ครับผมออกมา18ใบแดงนะครับ เปิดไว้ที่นะครับ20ใบแดงนะครับผมนะครับ บ่แรงครับนะครับ ใจส่งให้ทั้งกงนี่ก็ได้นะครับ20ใบแดงส่งให้ทั้งกงอันนี้15ใบแดงนะครับผม อันนี้10ใบแดงนะครับผมนะครับ ส่งให้พร้อมกงก็ได้นะครับ10ใบแดงนะครับ15ใบแดงนะครับผมแล้วก็20ใบแดงนะครับผมราคานี่นะครับผม จากผู้ใดนะครับกำลังมองหานกเพราะว่าเริ่มคันแล้วครับผมทายขนนะครับ นกนะครับช่วงนี้นะครับ หน้าปีกนะครับแน่นไม่แตกนะครับผม นะครับสอยคอนะครับนกคารมนะครับ สังเกตนกคารมนะครับ สอยคอนี่จะเป็นแถวลงครับ เป็นแถวเป็นแถวนะครับเนาะ ครับตัวนี้ครับคู่อ่างนะครับ หนึ่งกุกนะครับกะตำนี้กะก้อยขึ้นกันนะครับ ก้อยขาดนะครับ สงสัยมันจะ ครับเล็บก้อยบ่มีนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นลูกผสมนะครับ หนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับ กุกกูกูกุกนะครับคาล้มเนี่ยกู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 นะครับ ผมเนาะนะครับ10ใบแดงนะครับทรงให้ทั้งกงได้นะครับ ตัวนี้15นะครับ ตัวนี้20เนาะนะครับ ผมบ่าวเกศขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผม สวัสดีครับ